0 22กมันน้อยเรากู้มาไหมเงินกู้ระหว่างต่างประเทศเราระบบเงินหมุนเวียนไหลน้อยระบบในหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจเรามันมากเกินไปนะคะเกี่ยวข้องกับนโยบายการเงินก็เกี่ยวข้องกับธนาคารอะไรอย่างเงี้ยก็จะว่าในเรื่องเศรษฐศาสตร์มหภาคเนาะแล้วก็การออมและการลงทุนการออมและการลงทุนบางคนก็ลงทุนในรูปแบบของบริษัทยักษ์ใหญ่เช่นแมคโครเช่นเอ่ออะไรนะที่ ปิโตรเลียมใช่ไหมคะซื้อหุ้นไว้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ แล้วก็เอามาลงทุนแล้วก็การจ้างงานรู้สึกว่าประเทศไทยของเราตอนเนี้ย การจ้างงานเนี่ยเขาเรียกว่าชั่วโมงละเท่าไหร่บาท ใช่ไหมคะถ้าต่างประเทศเนี่ยเราเปรียบเทียบซิว่าต่างประเทศเนี่ยชั่วโมงเท่าไหร่บาทเหมือนเรารับจ็อบเหมือน เหมือนพนักงานเซเว่นรับจ็อบพาร์ทไทม์อะเนาะถ้าเป็นนักเรียนนักศึกษาก็รับจ็อบพาร์ทไทม์การจ้างงานตอนเนี้ยค่าหัวขั้นต่ำค่าต่ำขั้นต่ำแรงงานตอนเนี้ยเท่าไหร่หัวละสามร้อยบาทไหมหรือว่าภูเก็ตกับ พัทยาตอนนี้เป็นสามร้อยยี่สิบห้าบาทแล้วไหมศึกษาการจ้างงานว่าอาชีพไหนมีการจ้างงานแล้วอาชีพไหนที่รู้สึกว่าไม่ไม่เกิดการจ้างงานจ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะเกี่ยวกับเงินค่าหัวอะไรอย่างเงี้ย การค้าระหว่างประเทศว่าสุดท้ายแล้วก็ในความร่วมมือกันระหว่างประเทศก็คืออะไรที่มันใหญ่ๆอะระหว่างประเทศอะใช่ไหมคะเออศึกษาการค้าระหว่างที่ว่าเราตอนเนี้ยลงทุนจับมือกันกับประเทศจีนไหมอเมริกาไหมหรือว่า เครือสหภาพหรือว่าในอาเซียนของเราไหมอะไรเงี้ยก็จะเกี่ยวข้องกับ เศรษฐศาสตร์มหภาคอีกอย่างหนึ่งเงินเฟ้อเงินฝืดนะคะ เงินเฟ้อเงินฝืดคืออะไรนะคะเงินเฟ้ออันนี้คร่าวๆก่อนเนาะเงินเฟ้อก็คือปริมาณเขาบอกว่าในภาวะที่ที่ ที่ เงินเรามีเท่าเดิมแต่ว่าซื้อสินค้าได้น้อยลงยกตัวอย่างเช่นเหมือนเหมือนเหมือนเราตอนนี้เมื่อก่อนมีเงินหนึ่งร้อยบาท ซื้อก๋วยเตี๋ยวได้ได้สี่ชามถูกไหมชามละยี่สิบห้าบาท แต่ตอนนี้บอกว่าเฮ้ยภาวะเงินเฟ้อนะเงินเฟ้อคือเงินหนึ่งร้อยบาทซื้อก๋วยเตี๋ยวได้แค่สองชามแสดงว่าก๋วยเตี๋ยวก็เพิ่มจากจานยี่สิบห้าชามละยี่สิบห้าก็เป็นห้าสิบบาทแสดงว่า ของถูกหรือของแพงของแพงนะคะในภาวะที่ค่าเงินของเราเนี่ยซื้อของได้น้อยลงเพราะว่าของมันแพงอันนี้มาจากเหตุผลหลายปัจจัยเดี๋ยวเรามาว่ากันนะคะแล้วก็เงินเฟ้อล่ะเงินเฟ้อคืออะไรเงินเฟ้อก็คือในภาวะที่แบบ เอ่อค่าเงินเราเท่าเดิมแต่เราซื้อของได้มากขึ้น นะคะค่าเงินเราเท่าเดิมแต่ว่าซื้อของได้มากขึ้นเงินหนึ่งร้อยบาทนะคะเมื่อก่อนจากที่แบบว่าเราซื้อก๋วยเตี๋ยวได้สองชามสลับกันอะง่ายๆถ้าให้เราเลือกจำอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะถ้าจำเงินเฟ้อก็ตรงกันข้ามกับเงินเฟ้อคือเงินฝืดนะคะถ้าสมมติว่าบอกเงินเฟ้อราคาสินค้าแพงก็พอเงินฝืดปุ๊บก็สินค้ามันถูกลงนะคะกับการตรงนี้นะคะอันนี้มาจากเหตุผลหลายประการเดี๋ยวเขาว่ากันนะคะสุดท้ายแล้วศึกษาภาวะการว่างงานว่าเราเช็คจากการภาวะการว่างงานเช็คจากอะไรล่ะ เออเช็คจากอะไร เช็คจากสถิติไหมอะไรเงี้ยแสดงว่ามันเป็นเรื่องของที่มันใหญ่อะถูกถูกไหมคะแสดงว่าขอบข่ายของเศรษฐศาสตร์เนี่ยก็จะมีอยู่สองแบ่งได้เป็นสองแบบก็คือ
จุลภาคใช่ไหมคะจุลภาคที่เกี่ยวข้องกับหน่วยเล็กๆใช่ไหมคะเกี่ยวกับทฤษฎีราคาพฤติกรรมผู้บริโภคระดับบุคคลในครัวเรือนอะไรแบบนี้นะคะแล้วก็เศรษฐศาสตร์มหภาคก็จะเป็นอะไรคะมหภาคก็จะแบบ ระดับใหญ่ขึ้นมาหน่อยระดับประเทศเนาะพูดถึงเรื่องการออมเงินการลงทุนนะคะพูดถึงเรื่องเงินเฟ้อเงินฝืดภาวะการว่างงานนะคะตามนี้ พูดเร็วไปไหมคะอันนี้คือเป็นการขอบข่ายดูแบบพื้นฐานเนาะว่าเรา เรียนอะไรบ้างเกี่ยวกับ เกี่ยวกับเศรษฐศาสตร์นะคะ ต่อไป จะหมดละจะหมดละสุดท้ายยังยังสุดท้ายก่อนสุดท้ายนะคะก็คือถามว่าเป้าหมายของการศึกษาเศรษฐศาสตร์ทุกคนต้องมีเป้าหมายที่บอก เป้าหมายของวิชาเศรษฐศาสตร์เนี่ยบอกว่ามุ่งทำให้เกิดความเข้าใจที่เราบอกเออเราศึกษาเรื่องอะไรล่ะอ๋อเราศึกษาพฤติกรรมผู้บริโภคใช่ไหมแสดงว่าพอเราศึกษาเสร็จแล้วปุ๊บอ๋อโอเคเราเข้าใจพฤติกรรมของมนุษย์แล้วว่า ว่าต้องการอะไร ในภาวะแบบเนี้ยภาวะข้าวข้าวยากหมากแพงมนุษย์ต้องการอะไรมนุษย์บริโภคสินค้าอย่างไรมนุษย์จัดสรรปันส่วนของรูปแบบเงินอย่างไรศึกษาพฤติกรรมผู้บริโภคค่ะแล้วก็เราถึงจะเข้าใจใช่ไหมคะสุดท้ายแล้วคือเราอยากสุดท้ายแล้วเป้าหมายของการเศรษฐศาสตร์ก็คือสุดท้ายแล้วเราอยากเข้าใจคนเราอยากเข้าใจคนว่าคนต้องการอะไร ใช่ไหมคะในในสินค้าต้องการที่จะมีชีวิตยังไงถูกไหมคะสินค้าแบบนี้ เศรษฐกิจแบบนี้คนต้องการอะไรเราอยากเข้าใจถูกไหมคะแล้วก็ทำความเข้าใจปัญหาผลกระทบต่อชีวิตความอยู่รอดของประชาชนนะคะ ที่มันผลกระทบจากเศรษฐกิจอ่าแสดงว่าเศรษฐศาสตร์เราศึกษาทุกสิ่งอย่างก็เป็นในเรื่องของเศรษฐกิจเนาะเศรษฐกิจแล้วเราศึกษาว่าคนต้องการเศรษฐกิจอย่างไรเศรษฐกิจแบบเนี้ยคนต้องการและมีพฤติกรรมนิสัยพฤติกรรมผู้บริโภคอย่างไรนะคะแล้วก็นำความรู้ที่เราได้อย่างเนี้ยนะคะนำความรู้ไปใช้ในการออกนโยบายของรัฐบาลเพื่อแก้ไขปัญหาทางเศรษฐกิจถ้ามองในมุมของรัฐบาลเราเราจะแบบเออสุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้วเนี่ยนำความรู้ที่เราได้ นะคะก็ต้องอะไรคะ ก็ต้องไปแก้ไขแล้วก็ยอมรับปรับตัวนั่นแหละนะคะสุดท้ายก็คือต้องการแค่นี้ นะคะสุดท้ายต้องการแค่นี้ต่อไป สุดท้ายของ สุดท้ายของภาพนี้นะคะสุดท้ายของภาพนี้แล้วก็เดี๋ยวกูจะค่อยไปงานแบ่งงานไว้นะ ทรัพยากรในทางเศรษฐศาสตร์นะคะมันก็บอกว่า ทรัพยากรมันมีอย่างจำกัดแต่ความต้องการของมนุษย์มีอย่างไม่จำกัดเราจึงจึงต้องศึกษาวิชาเศรษฐศาสตร์เพื่ออะไรคะเพื่อต้องทำให้ทรัพยากรที่มีอย่างจำกัดตรงนี้ นะคะใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดถามว่าทรัพยากรในทางเศรษฐศาสตร์เนี่ยมันมีอะไรบ้างนะคะหนึ่งก็คือ ในรูปแบบของอะไร ที่ดิน ทรัพยากรมนุษย์คือแรงงาน เงินเงินทุนแล้วก็ผู้ประกอบการนะคะมาดูอันแรกก่อน อันแรกก็คือที่ดินที่ดินก็คือทรัพยากรที่อยู่ในดินทั้งหมดนะคะว่าจะเป็นดินน้ำมัน น้ำแร่ธาตุอะไรก็แล้วแต่ที่มันอยู่ในดินก็จะเป็นที่ดินหมดเลยนะคะ ถามว่า ถามว่าพื้นดินเนี่ยที่ใช้ในการเพาะปลูกหรือว่าประกอบกิจการต่างๆที่ครูบอกนั่นแหละทรัพยากรที่มันอยู่ในดินสภาพภูมิภูมิประเทศ ในพื้นดินของเราใช่ไหมคะแล้วก็ถามว่าที่ดินตรงเนี้ย ผลตอบแทนของที่ดินอ่ะเหมือนเรามีที่ดินอยู่เนี่ยสุดท้ายแล้วเหมือนหน้าหาดป่าตองตัวอย่างเนาะเหมือนหน้าหาดเหมือนหน้าหาดป่าตองหน้าหาดสมิลาอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราเป็นเจ้าของที่ดินสุดท้ายแล้วเนี่ย ผลตอบแทนจากการที่เรามีที่ดินตรงนี้คืออะไรก็ปล่อยให้เขาเช่าถูกไหมสุดท้ายแล้วพอเช่าปุ๊บก็ได้เงินเช่าแสดงว่า แสดงว่าผลตอบแทนจากการที่เรา มีที่ดินเนี่ยก็คืออะไรคะก็คือค่าเช่าถูกไหมคะ สำคัญเลยเอ่อถ้าเรามีที่ดินในย่านตัวเมืองหรือว่าย่านอะไรก็แล้วแต่ที่มันแบบเฟื่องฟูเนาะก็จะแบบโอเคหน่อยนึงนะคะก็จะได้จากค่าเช่าตรงนี้เยอะนะคะต่อไปทรัพยากรอะไรอีกแรงงานก็คือทรัพยากรมนุษย์นี่แหละ ต้องการแรงงานนะคะต้องการแรงงานก็คืออะไรคะ ทำไมอ่ะเรามีที่ดินแล้วเฮ้ยแต่ว่าเรา มีที่ดินอย่างเดียวเนี่ยมันสามารถเติบโตเป็นเป็นอย่างอื่นได้ไหมถ้าเราขาดขาดคนเข้าไปเข้าไปคิดเข้าไปทำก็ไม่ได้ถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยแรงงานคือทรัพยากรมนุษย์ที่ที่ใช้เป็นกำลังความคิดในการก่อสร้างในการบริการบริหารให้มันเกิดเป็นรูปธรรมขึ้นมาถูกไหมเออถามว่า เหมือนเราทำงานเราเราต้องการอะไรบ้าง เออถูกต้องค่ะเราทำงานก็ต้องการ ค่าตอบแทนถูกไหมคะค่าตอบแทนหรือว่าเขาเรียกว่าค่าจ้างนั่นแหละนะคะผลตอบแทนของแรงงานก็คือค่าจ้างถูกไหมคะเออถามว่าทุกวันนี้แรงงานขั้นต่ำของประเทศไทยของเราขั้นต่ำอยู่ที่เท่าไหร่ สามร้อยเนาะเดี๋ยวครูจะเอาขึ้นมาให้ดูว่าเปรียบเทียบว่าค่าแรงขั้นต่ำเนี่ยเหมือนล่าสุดเนี่ยประเทศสหรัฐอเมริกาเขาเขาเอ่อประกาศใช่ไหมคะขึ้นค่าแรงขั้นต่ำนะคะเป็นชั่วโมงละเท่าไหร่บาทเดี๋ยวครูเปรียบเทียบให้ดูนะคะว่าแต่ละประเทศเนี่ยค่าแรงขั้นต่ำจะเท่าไหร่นะคะประเทศหลักๆนะคะ ต่อมาแต่ว่าเรามีที่ดินแล้วเรามีคนจะบริหารแล้วแต่ว่า เราขาดเงินอะถูกไหมเราต้องมีทุนถูกไหมคะฉะนั้นเนี่ยทำไม่ได้ถ้าเราขาดสิ่งนี้เราต้องมีทุนถามว่าทุนนี่ก็คือคืออะไรล่ะ ก็จะเป็นต้องเงินก็ได้ถูกไหมแต่ว่าถ้าเราไม่มีเงินเราจะซื้อเครื่องจักรนั่นเองทุนก็คือเป็นเครื่องจักรใช่ไหมคะถ้าเราจะทำร้านกาแฟหน่อยนึงเราก็ต้องมีทุนถูกไหมคะในการซื้อเครื่องคั้นกาแฟใช่ไหมคะเพราะว่าเดี๋ยวนี้ เทคโนโลยีเนาะเราเห็นว่าร้านคาเฟ่เยอะมากแล้วก็ถามว่าถ้าใครอยากเป็นเจ้าของร้านคาเฟ่เนี่ยนักเรียนต้องศึกษาสิ่งเหล่านี้ถูกไหมคะว่าว่าต้องมีอะไรบ้างทุนก็คือเครื่องจักรนั่นเองก็คืออะไรคะเครื่องคั้นกาแฟเครื่องนึงเป็นหมื่นหมื่นถูกไหมห้าหมื่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะถามว่า เครื่องมือสำหรับที่ซื้อปัจจัยการผลิตถามว่าก็ง่ายๆคือทุน ถามว่าเราลงทุนไปเราต้องการอะไร ต้องการกำไร ดอกเบี้ยใช่ไหมจากทุนเหล่านี้แล้วก็นั่นแหละถามว่าแล้วใครเป็นเจ้าของก็ต้องมีผู้ประกอบการใช่ไหมคะเป็นก็คือผู้รวบรวมปัจจัยการผลิตต่างๆตั้งแต่ที่ดินแรงงานทุนนี่แหละนะคะหรือว่าในในรูปแบบของอะไรนะผู้ประกอบการเป็นบริษัทไหมเป็นห้างร้านไหม เออที่บอกว่าเป็นเป็นร้านค้าไหมถามว่าบริษัทห้างร้านต่างๆแม่ค้าแม่ขายนั่นแหละเขาสุดท้ายแล้วเนี่ยผลตอบแทนของเขาคืออะไรก็คือกำไรถูกไหมคะก็คือกำไร กำไรแต่ถ้าถ้าถ้าเพิ่งเปิดร้านใหม่แล้วถ้าสินค้าต้องศึกษาพฤติกรรมผู้บริโภคก่อนนะว่าตอนนี้ผู้บริโภคย่านเนี้ยเขานิยมอะไรกันสินค้าย่านถ้าเราจะขายของหน้ามหาวิทยาลัยมอทักษิณเนี่ยเฮ้ยตอนนี้เป็นเป็นกลุ่มของของวัยรุ่นนักศึกษาเนาะเราต้องแบบเฮ้ยถ้าเปิดร้านคาเฟ่เนี่ยเขาต้องมานั่งไหมเป็นคาเฟ่ประเภทไหน หรือว่าเปิดร้านอาหารไหมร้านสเต็กไหมอะไรอย่างเงี้ยสุดท้ายแล้วเราต้อง ก็ต้องแบบคิดให้รอบคอบให้หมดศึกษาพฤติกรรมผู้บริโภคในย่านนั้นไหมใช่ไหมแล้วก็เราเราต้องมีอะไรคะก็ต้องมีที่ดินที่ต้องแบบเปิดร้านถูกไหมแล้วก็ต้องจ้างคนจ้างแรงงานเข้ามาแล้วเราต้องมีเงินทุนเพื่ออะไรคะเพื่อก่อสร้างร้านแล้วก็เราก็คือผู้ประกอบการ เออใช่ไหมคะสุดท้ายแล้วต้องต้องคำนวณว่าต้องขายแก้วละเท่าไหร่ เออถ้าต้นทุนเรามาแค่นี้บาทเราต้องขายเท่าไหร่ถึงได้กำไรขายเท่าไหร่ถึงจะไม่ขาดทุนอย่างเงี้ยก็เกี่ยวข้องกันหมดนะคะ อันนี้ก็คือเป็นความรู้เบื้องต้นของวิชาเศรษฐศาสตร์นะคะครูหวังว่าที่ครูพูดมาทั้งหมดเนี่ยตั้งแต่ความหมายของวิชาเศรษฐศาสตร์เลยนะคะแล้วก็วัตถุประสงค์นะคะขอบข่าย เป้าหมายและสุดท้ายทรัพยากรเนี่ยครูหวังว่านักเรียนคงจะมีความรู้พื้นฐานอย่างเงี้ย เข้าใจว่าเราเรียนเศรษฐศาสตร์ไปทำไมเพื่ออะไรวัตถุประสงค์ประโยชน์ของเขาคืออะไรนะคะครูหวังว่าในชั่วโมงนี้นักเรียนคงจะรู้แล้วนะคะแล้วก็เดี๋ยวครูจะห้อยใบงานไว้นะคะใน ในนี้แหละนะคะในในเว็บโรงเรียนนี่แหละนะคะแล้วก็นักเรียนค่อยเข้าเข้ามาศึกษาเข้ามาดาวน์โหลดไปทำนะคะดาวน์โหลดไปทำแล้วก็นักเรียนทำลงในสมุดนะคะแล้วก็เดี๋ยวเปิดเทอมวันที่หนึ่งเดี๋ยวครูค่อยเรียกตรวจนะคะใครส่งงานหรือว่ามีรอยงานทำอย่างเงี้ยก็จะมี คะแนนบวกเพิ่มเติม เนาะโอเค ครูหวังว่าวันนี้คงจะมีความรู้ ในเรื่องของวิชาเศรษฐศาสตร์เบื้องต้นอย่างไม่มากก็น้อยนะคะแล้วก็เดี๋ยวเจอกันชั่วโมงถัดไปนะคะสำหรับวันนี้ก็ ไม่มีอะไรแล้วค่ะนักเรียนมีข้อสงสัยอะไรนะคะเหมือนที่ครูบอกว่าครูก็ โทรมาได้เนาะแล้วก็ F Line I I I G I D I D เนาะ add ไลน์มาได้นะคะ คุณครูชื่อคุณ Kru Ladiibell นะสอนรับผิดชอบสอนในรายวิชาสังคมนะคะ ฝากคำคมไว้หนึ่งคำคมก็คือ เป็นมนุษย์ต้องรู้จักหน้าที่ของตนเอง แล้วไปคิดเอานะคะว่าหน้าที่ตัวเองคืออะไรนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณค่ะ